สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ WeDo Air partner ที่คุณเชื่อถือได้สำหรับอากาศสะอาดและดีต่อสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะพวกเราตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้มาแนะนำให้คุณรู้จักกับ The Sqair The Sqair นะคะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ดีไซน์สวยใช้งานง่ายราคาเอื้อมถึง และกำลังได้รับความนิยมในประเทศไทย มาเริ่มดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง สิ่งที่ทำให้ The Sqair โดดเด่นอย่างแรกเลยก็คือค่า CADR สูงถึง 315 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ สามารถฟอกอากาศในห้องขนาด 40 ตารางเมตรได้ภายในเพียง 25 นาทีทำให้เหมาะมาก ๆ ค่ะ กับการจัดการกับมลพิษทางอากาศในไทย อย่างที่ 2 ค่ะ ใช้แผ่นกรอง HEPA H12 ขั้นสูงกรองอนุภาค PM 2.5 แบคทีเรีย ไวรัส และสารก่อภูมิแพ้อื่น ๆ ได้ถึง 99.5%เลยค่ะ อายุการใช้งานแผ่นกรองยาวนานสูงสุดถึง 6 เดือน หากต้องการกำจัดกลิ่นหรือสารเคมี สามารถเพิ่มแผ่นกรองคาร์บอนได้เลยนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ดีไซน์เรียบง่ายสไตล์มินิมอลและรักโลกค่ะ เรียกได้ว่า Sqair ค่ะ ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความมินิมอลและยังใช้ขาไม้จริงจากป่าในยุโรปที่มีการจัดการอย่างยั่งยืนค่ะ ช่วยให้บรรยากาศในห้องของคุณอบอุ่น และยังช่วยลดเสียงรวมถึงการสั่นสะเทือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะบรรจุภัณฑ์ของเรายังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะปราศจากพลาสติก และยังสามารถย่อยสลายได้ด้วยนะคะ การใช้งานและบำรุงรักษา Sqair ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงเปิดเครื่องเลือกความเร็วลง 3 ระดับด้วยปุ่มหมุนที่ใช้งานง่าย หากคุณใช้ Sqair ในห้องนอน เราขอแนะนำให้ใช้ความเร็วสูงสุดประมาณ 30 นาทีก่อนเข้านอนค่ะ เพื่อทำความสะอาดอากาศจาก PM 2.5 ให้หมดไป จากนั้นลดความเร็วลงที่ระดับ 1 หรือ 2 เพื่อรักษาคุณภาพอากาศที่ดีตลอดทั้งคืนค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแผ่นกรองนะคะก็ง่ายมาก แค่ยกตัวเครื่องออก แล้วก็ถอดแผ่นกรองเก่าออกค่ะ จากนั้นเนี่ยใส่แผ่นกรองใหม่เข้าไป หากคุณใช้แผ่นกรองคาร์บอนเสริมนะคะ ก็อย่าลืมวางแผ่นกรองคาร์บอนไว้ด้านล่างแผ่นกรอง HEPA นะคะ พร้อมหายใจสะอาดอย่างมีสไตล์แล้วหรือยัง คุณสามารถสั่งซื้อ Sqair ได้ที่ร้านของเรานะคะ บน Shopee Lazada หรือ wedoair.com ได้เลย ซึ่งเรานะคะมีbundle deal สุดพิเศษสำหรับเครื่องฟอกอากาศและเครื่องวัดคุณภาพอากาศ และเรามีการรับประกัน 1 ปีสำหรับเครื่องฟอกอากาศทุกเครื่อง และยังมีการจัดส่งที่รวดเร็วภายใน 2-3 วันทำการทั่วประเทศไทยค่ะ และอย่าลืมนะคะ เครื่องฟอกอากาศทุกตัวของเราได้รับการรองรับมาตรฐานจากสถาบันมาตรฐานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และยังได้รับรีวิวที่ยอดเยี่ยมจากผู้ใช้งานจริงค่ะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากอากาศสะอาดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่มีประโยชน์นะคะ